ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thai War Machines ช่องของคนรักอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทรงพลังของไทยและทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกเฮลิคอปเตอร์โจมตีขนาดเบาที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปี 2026 นั่นก็คือ Z19E รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการพัฒนาเพื่อเสริมศักยภาพการรบในยุคใหม่โดยเฉพาะ Z19E หรือที่เรียกกันว่า Black Worldwide เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีขนาดเบาที่ผลิตโดยบริษัท AVIC ของจีนซึ่งในเวอร์ชันใหม่ล่าสุดปี 2026 ได้รับการอัปเกรดอย่างเต็มรูปแบบทางด้านระบบอาวุธ ระบบการบินและการพรางตัวทางเรดาร์จุดเด่นของมันคือความคล่องตัวสูง น้ำหนักเบาใช้งานได้ทั้งในพื้นที่ภูเขาป่าและสนามรบในเมืองเหมาะกับยุทธวิธีสงครามเคลื่อนที่เร็วอย่างยิ่ง สำหรับประเทศไทยที่กำลังมองหาเฮลิคอปเตอร์โจมตีมาเสริมศักยภาพให้กับกองทัพบก Z19E ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองมาก เพราะนอกจากราคาที่ไม่สูงเท่าเฮลิคอปเตอร์โจมตีระดับกลางหรือหนักอย่าง AH-64 Apache หรือ Tiger แล้ว Z19E ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ตอบโจทย์การรบแบบไฮบริดและมีความเหมาะสมกับภูมิประเทศแบบไทยโดยเฉพาะ โครงสร้างของ Z19E เป็นแบบ tandem seat หรือที่นั่งเรียงหน้าหลังนักบินและนักบินร่วมสามารถมองเห็นเป้าหมายได้อย่างชัดเจน มี canopy กันกระสุนหน้าตัวเครื่องติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับเป้าหมายแบบ FLIR และเลเซอร์ rangefinder ช่วยในการล็อกเป้าแม่นยำแม้ในเวลากลางคืนหรือสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย ระบบอาวุธของ Z19E ปี 2026 มีการอัปเกรดใหม่โดยสามารถติดตั้งจรวดนำวิถีอากาศสู่พื้นชนิด AKD-10 หรือ HJ-10 ซึ่งมีความแม่นยำสูงและสามารถเจาะเกราะได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังรองรับการติดตั้งจรวดอากาศสู่อากาศ PL-90 สำหรับป้องกันภัยจากอากาศยานของศัตรู รวมถึงมีปืนกลอัตโนมัติ 23 มิลลิเมตร ติดตั้งด้านข้างเพื่อโจมตีเป้าหมายเบา อีกหนึ่งจุดเด่นคือ Z19E สามารถติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ หรือ Electronic Warfare เพื่อรบกวนระบบเรดาร์และระบบนำวิถีของข้าศึกได้ และยังมีระบบ Countermeasure สำหรับหลบหลีก missile นำวิถีเช่น flare และ chaff โดยอัตโนมัติเพิ่มความอยู่รอดในการรบได้อย่างมาก ในเวอร์ชัน 2026 นี้ Z19E ยังได้รับการปรับปรุงให้สามารถควบคุมโดรนลูกย่อย หรือโดรน swarm ในสนามรบได้อีกด้วยนักบินสามารถใช้โดรนเหล่านี้เพื่อสอดแนม หรือโจมตีเป้าหมายลึกในแนวศัตรูโดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิต ซึ่งเหมาะกับยุทธวิธีสมัยใหม่อย่างยิ่ง เรื่องที่น่าประทับใจอีกอย่างคือความสามารถในการบินของ Z19E รุ่นใหม่ใช้เครื่องยนต์ WZ8 แบบเทอร์โบชาร์ฟคู่ให้แรงขับมากขึ้นกว่าเดิมและประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าทำให้บินได้นานขึ้นรัศมีปฏิบัติการกว่า 700 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดราว 280 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบินได้ในระดับความสูงกว่า 6,000 เมตร ซึ่งเป็นระดับที่สามารถหลีกเลี่ยงอาวุธภาคพื้นดินได้ดี สำหรับประเทศไทยที่มีพื้นที่ป่า ภูเขาและแนวชายแดนที่หลากหลาย Z19E รุ่นใหม่นี้มีศักยภาพสูงมากในการลาดตระเวนโจมตีทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนที่ต้องการการตอบโต้เร็ว การมาของเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้สามารถเติมเต็มความสามารถของไทยในการป้องกันประเทศได้อย่างชัดเจน จากการทดสอบล่าสุด Z19E ปี 2026 สามารถบินขึ้นลงจากสนามบินลอยน้ำและเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลางได้ด้วย ทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับภารกิจทางทะเล เช่นป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษทางทะเล หรือปฏิบัติการตอบโต้ฉุกเฉินในทะเลอันดามันและอ่าวไทย หลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มให้ความสนใจกับ Z19E ปี 2026 แล้วไม่ว่าจะเป็นบังกลาเทศปากีสถานหรือแม้แต่บางประเทศในตะวันออกกลาง ด้วยราคาที่เข้าถึงได้และประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกับเฮลิคอปเตอร์ระดับแนวหน้า Z19E อาจเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกับหลายประเทศที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถโดยไม่สิ้นเปลืองงบประมาณมากเกินไป ในส่วนของไทยตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่า Z19E จะถูกจัดซื้อหรือไม่แต่จากแหล่งข่าวภายในวงการอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ มีการเปิดเผยว่าไทยกำลังอยู่ในขั้นตอนประเมินประสิทธิภาพของ Z19E ควบคู่กับเฮลิคอปเตอร์โจมตีรุ่นอื่นๆ เช่น T129 ATAK ของตุรกีและ AH-1Z Viper ของสหรัฐอเมริกา หากกองทัพบกไทยเลือก Z19E ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะมีการผลิตหรือประกอบบางส่วนภายในประเทศ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยไปอีกขั้น และอาจนำไปสู่ความร่วมมือด้านเทคโนโลยีในระยะยาว และที่สำคัญการมีเฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบ Z19E ในคลังแสงของไทย ยังช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการฝึกซ้อมร่วมกับประเทศพันธมิตร ทั้งในภูมิภาค และระดับโลก ซึ่งจะทำให้ประเทศไทย สามารถพัฒนาขีดความสามารถทางการทหาร ให้ทัดเทียมประเทศผู้นำด้านยุทโธปกรณ์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก่อนจากกันวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thai War Machines ของเรา เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร อาวุธยุทโธปกรณ์ และการเสริมสร้างศักยภาพของกองทัพไทยในศตวรรษที่ 21 แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ